สวัสดีทุกท่านนะครับ อยู่กับช่องซิ่งกับชายนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่อำเภอตรอนจังหวัดอุตรดิตถ์นะ คลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายของทริปอุตรดิตถ์แล้วนะ พอดีมีวัดวัดหนึ่งครับ อยากจะแวะมาถ่าย เพราะว่าวัดนี้เนี่ยเขาเป็น unseen ประจำจังหวัดอุตรดิตถ์เลยนะ แล้วผมเห็น วัดเนี้ยพระประธานในวัดเนี้ยอยู่บนรูปถ่ายบนโปสเตอร์แนะนำการท่องเที่ยวอุตรดิตถ์มานานมากละ แล้วก็ได้รู้ว่าวัดเนี้ยเขาอยู่บนถนนเส้นหลักเลยนะ มาไม่ได้ยากเลยครับ ไหนๆก็ขึ้นมาแล้วผมก็เลยอยากจะแวะมาถ่าย วัดนี้ให้ทุกคนได้รับชมกันนะ
เขาเป็น Unseen Thailand เลยนะ จะพาทุกคนมาเที่ยวด้วยกันนะครับ วัดนี้คือวัดบ้านแก่งใหญ่นะครับ นี่ไงน่าจะเป็นโบสถ์หลังนี้นี่แหละ อ่ะเดี๋ยวเราจอดกันที่ข้างโบสถ์นะ พาทุกคนมาดู วัดเก่าแก่เหมือนกันนะเนี่ย เป็นวัดชุมชนเลย อ่า มีอนุสาวรีย์พระยาพิชัยดาบหักด้วย <laughs> นี่ เดี๋ยวเราเข้าไปชมกัน นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นโบสถ์หลังใหญ่นะโบสถ์หลักครับ นี่แล้วก็จะมีศาลาการเปรียญเก่านะที่เขาบูรณะไว้ วัดนี้ไม่ใหญ่นะครับก็เป็นวัดที่อยู่ในชุมชนทั่วๆไปครับอ่าเดี๋ยวเราถอดรองเท้าแล้วเข้าไปกันนะครับ นี่นะครับก็จะเป็น หลวงพ่อที่มีเศียรออกมาจากอก ของหลวงพ่อองค์หลักองค์ใหญ่นะคือที่นี่เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยวัดเนี่ยเขาอยู่ริมตลิ่งแม่น้ำน่านครับแล้วก็เขาก็ย้ายเข้ามาเนาะเพราะว่าตลิ่งกัดเซาะตลิ่งพังครับ แล้วทีนี้เขาก็บูรณะแล้วก็สร้างพระรูปหล่อองค์ใหญ่ทับพระองค์เดิมไว้นะครับแล้วทีนี้ปรากฏว่าปูนที่ปิดไว้เนี่ยมันแตกครับ แตกลงมาบนตรงกับที่ตรงกับเศียรพระองค์เดิมพอดีเลยนะ ชาวบ้านเขาก็เลย ตั้งชื่อว่า ชาวบ้านเขาก็เรียกกันว่าเออพระอกแตกนะครับแต่ตอนหลังกรมศิลป์เขาก็เข้ามาบูรณะนะครับแล้วก็เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นพระพุทธซ้อนนะครับ ก็นี่แหละเป็นอีกหนึ่ง unseen ของเมืองไทยเลยนะที่อยู่ในจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ แปลกตาแล้วก็ดูสวยงามด้วยครับ อืม นี่ก็จะเป็นบริเวณด้านในวิหารนะครับ ก็จะมี การวาด พระพุทธประวัตินะ สวยงามนะ สีสันชัดเจนมากเลย ตัวอุโบสถสวยมากใหม่มากเลยครับ
มาค่ะ
นี่นะครับก็เป็นอีกหนึ่ง unseen ของจังหวัดอุตรดิตถ์เลยนะ แล้วก็เป็น Unseen Thailand ด้วยนะ ที่ มีพระพุทธรูปที่ ตรงกลางอกแตก แล้วก็มีเศียรพระอยู่ข้างในอีกอีกองค์หนึ่งนะ คือหาดูที่ไหนไม่ได้นะครับ แล้วก็มันเป็นเหตุบังเอิญด้วยนะที่แบบอยู่ดีๆปูน ปูนที่อยู่ด้านนอกอะแตก แล้วก็ จุดที่แตกออกมาก็คือเป็นเศียรพระข้างในพอดีพอดีด้วยนะ เรียกได้ว่ามันเป็นเรื่องที่แปลกมากๆเลยครับก็เป็น Unseen Thailand นะ ก็พาเพื่อนๆมาเที่ยวอยากให้มาดูกันนะครับ ถ้าใครอยู่ว่างๆหรือแวะมาเที่ยวอุตรดิตถ์ วัดบ้านแก่งใต้เนี่ยแวะมาได้นะ เพราะว่าเขาอยู่ บนถนนเส้นหลักสายเอเชียไม่ไกลนะ คือแยกจากเส้นหลักสายเอเชียเข้ามา ยี่สิบเอ็ด กิโลประมาณ ยี่สิบ นาทีก็มาถึงละ พอมาแวะมาถ่ายรูปสักการะเสร็จปุ๊บก็ขับออกไปทางเดิมก็อยู่บนถนนเส้นหลัก ก็วิ่งขึ้นเชียงใหม่เชียงรายได้เหมือนเดิมเลยครับปกติเลยอยู่ระหว่างทางถนนเส้นหลักเลย ก็อยากให้เพื่อนๆรับชมแล้วก็แวะมาเที่ยววัดกันนะครับ ถ้าชอบเรื่องราวในคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ อยากรู้อะไรเพิ่มเติมพิกัดของวัดบ้านแก่งใต้ก็คอมเมนต์ถามได้นะครับ ผมจะอ่านและตอบทุกคอมเมนต์เลยครับ ทุกๆการกดไลค์กดแชร์การคอมเมนต์ของทุกคนเนี่ยเป็นกำลังใจให้ผมกับคุณเชอรี่มากเลยนะ แล้วเดี๋ยวพบกันทริปต่อไปเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนกันต่อก็ติดตามรับชมกันนะ สวัสดีครับ
ฉันโพสต์